สวัสดีค่ะทุกคนกิ๊กอินเมกานะคะ ตอนนี้กิ๊กก็กำลังเตรียมตัวที่จะไปถ่ายรูปค่ะ เป็นการถ่ายเก็บไว้ดูนะคะ ตอนแรกอะกิ๊กทักช่างภาพไป เพราะว่าอยากให้ช่างภาพอะมาถ่ายลูกตอนที่คลอดออกมาแล้ว แต่บังเอิญว่าช่างภาพคนที่กิ๊กอยากให้เขามาถ่ายเนี่ยเขาท้องอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ใกล้เคียงกันมากเขาท้อง ยี่สิบห้า สัปดาห์กิ๊กท้อง ยี่สิบสี่ สัปดาห์เนาะทำให้แบบพอเขาคลอดอย่างเงี้ยเขาก็จะต้องวุ่นวายกับลูกของเขาอยู่นะ กิ๊กก็เหมือนกันนะคะ ก็เลยมาถ่ายตอนท้องเอาไว้เลยดีกว่าถ้าอย่างนั้น แล้วก็พอตอนคลอดแล้วกิ๊กค่อยไปหาร้านที่อื่นถ่ายนะคะ My hair, baby, doesn't that look good from this?
Yeah, super curls.
Mm-hmm.
And you can still hit people if you need to.
Like this.
Pow, pow.
เราต้องไปหาซื้อชุดให้ไทเลอร์ทุกคน last minute มากๆ เพราะว่าไทเลอร์ยังไม่มีชุดใส่ที่จะถ่ายเลยอะนี่ธีมเราเป็นธีมแบบปิกนิกนะคะ ทุกคนก็มาหาซื้อเสื้อผ้าที่มันแบบเข้ากับการปิกนิก
Hmm?
อืม yeah, white.
ไทเลอร์เป็นพ่อ โอ้หล่อมากใช่ไหมครับ
ก่อนที่กิ๊กจะเริ่มแต่งตัวแล้วก็เริ่มจัดทุกอย่างนะ เพราะว่ากิ๊ก book พี่เขามาแค่ สามสิบ นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องจัดฉากเองทั้งหมดตามที่เราไปได้ ref มานะคะ ก็จะมีการแบบแขวนชุดเด็กเอาไว้ด้วยนี่ location ที่จะถ่ายก็ไม่ใช่ที่ไหนไกลนะคะ ที่สนามหญ้าหมู่บ้านของเราเองคือวันนี้จะเป็นลุคหวานๆนะคะกำลังจะแต่งหน้าเองด้วยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวกิ๊กเหลือเปลี่ยนชุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปจัดสถานที่รอพี่เขามาถ่ายกันค่ะ ออกมาเยอะมากเลยทุกคนเมื่อ สิบเจ็ด สัปดาห์ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่เลยนะคะ ตอนนี้ ยี่สิบห้า สัปดาห์ Hey baby,
Yo.
come say hi to the fan. จริงๆ เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ที่กิ๊กแต่งตัวแต่งหน้าแบบนี้แล้วก็ออกไปถ่ายรูปกันกับไทเลอร์แต่คราวที่แล้วคือฝนตก cancel ไปยกเลิกไปนะคะ วันนี้เป็นวันที่พวกเราหวังว่าทุกอย่างจะราบรื่นนะคะ Pour it in the sticky rice. อู้ hold on, hold on, let me show. แช่ข้าวเหนียวนิดนึงทุกคนนี่คือเทคนิคการแช่ข้าวนะคะ แบบอยากได้กินเร็วๆนะ
Mm.
เดี๋ยวกิ๊กถ่ายเสร็จกิ๊กก็จะมาทำกับข้าวกินมื้อเย็นกับไทเลอร์นะคะ กิ๊กมาอยู่ที่อเมริกาได้เข้าปีที่ หก แล้วนะ รู้สึกว่าชอบรัฐนี้มากๆ กิ๊กอยู่ที่รัฐไอดาโฮอยู่ที่เมืองบอยซี่นะคะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศรอบๆกัน หมู่บ้านของกิ๊กตอนที่อากาศแจ่มใสสวยมากๆ ไป You ready to go set up? This is our location right here. คือตรงนี้จะมีต้นไม้สองต้นพอดีนะคะ ทุกคนก็จะห้อยเสื้อผ้าลูกตรงนี้ นี่ก็มาเลือกดูกับช่างภาพเรียบร้อย มี prop ด้วยเล็กน้อยถึงปานกลาง อันดับต่อไปก็จะเป็นการตากผ้านะคะ ทุกคนข้างหลังนี้แหละ จะเอาเสื้อผ้าเด็กขึ้นไปห้อยนะ เป็นเสื้อผ้าเด็กที่พวกเราเตรียมมาเป็น prop นะคะ แล้วก็จะเป็นเสื้อผ้าของน้องจริงๆด้วย spread it out เรากำลังจะได้ลูกผู้ชาย เราก็จะตากเป็นชุดเด็กผู้ชายแบบนี้นะคะ นี่เลย ออกโทนเป็นแบบ neutral หน่อย สีแบบนี้ Burpee แล้วก็จะมีแบบนี้ด้วยนะ ทุกคนเอามาเป็น prop นะคะ หนังสือที่เกี่ยวกับ baby โอเค เดี๋ยวกิ๊กไปช่วยไทเลอร์ตากผ้าก่อน
Yeah, they're traveling through.
เดินกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนใช้เวลาถ่ายไป สามสิบ นาที แต่ว่ารู้สึกว่าพี่เขาแบบละเอียดมาก แล้วก็ให้เวลาเยอะมากนะคะ พี่ลาลินนะคะ จากลาลินแคมราเป็นตากล้องที่กิ๊กได้รับคำแนะนำมาจากเพื่อน และนอกจากนี้นะเพิ่งมารู้ทีหลังว่าบ้านพี่เขาอยู่ใกล้ๆบ้านกิ๊กเอง คือเป็นสาวบึงกาฬเหมือนกันนะคะ ระหว่างที่ถ่ายอยู่ก็ทรมานมากเพราะว่าหิวข้าวนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะทำกับข้าวดีกว่า ข้าวเหนียวที่แช่เอาไว้มานึ่งข้าวเหนียวกันก่อนนะคะ กิ๊กจะทำหมกปลาแซลมอนทำไปฝากเพื่อนด้วย เพราะว่าจริงๆปลาแซลมอนอะได้มาฟรี เพราะว่าเพื่อนเอามาให้นะคะ ก็จะตอบแทนด้วยการทำหมกปลาแซลมอนกับข้าวเหนียวร้อนๆไปฝาก ข้าวเหนียวที่แช่เอาไว้ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ทุกคน มันจะมีความเป็นยางนิดนึงนะ กิ๊กต้องมาล้างยางตรงนี้ออกให้เกลี้ยงนะคะ ต้องแบ่งไว้ทำหมกปลานิล <laughs> ต้องแบ่งไว้ทำหมกปลาแซลมอน ต้องใส่ข้าวเบื่อด้วยนิดหน่อย Tyler, what are you gonna eat for dinner? Something
I don't.
sticky rice with crying tiger?
Yeah, do we have that?
แบ่งจะมาทำหมกวันนี้ ประมาณอีกครึ่งหนึ่งเลยที่อยู่ในตู้เย็น โอเค อันนี้เอาไว้ใส่เสือร้องไห้ให้ไทเลอร์ทำเป็นแบบยำเนื้ออะไรเงี้ยให้เขากินกับข้าวเหนียว ไม่ได้ทำคลิปทำอาหารนานแล้วนะเนี่ย ไม่มีหอมแดงกิ๊กใช้หอมแบบนี้ไปเลยนะคะทุกคน Can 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 you ครกครก something for me?
This?
All of this together.
Okay.
Yeah, where's the ครกครก at? Right here?
Mm-hmm. Croak, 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 croak.
ตำภาษาไทเลอร์เรียกว่าครกครกนะคะ
Hmm? Try that.
เตรียมเครื่องเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวกิ๊กก็จะเริ่มทำหมกปลาเลยทุกคนพร้อมยัง ใส่ลงไปประมาณครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกัน ใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลา ผงชูรสนิดนึงนะคะ พริกลูกโดดลงไปด้วยนิดนึงนะ เพราะกิ๊กไม่แน่ใจว่ามันจะเผ็ดพอหรือเปล่านะคะ แล้วก็ตามด้วยผักชีลาวของเรา เมื่อกี้เติมใบแมงลักลงไปด้วยนะคะทุกคน ลืมถ่าย <laughs> ยังไม่พอนะคะทุกคนมื้อเย็นกิ๊กมีนี่ด้วย หมูปิ้งอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ อันนี้กิ๊กทำเอง แล้วก็ใส่ช่องฟรีซเอาไว้ อยากกินเมื่อไหร่ก็เอาออกมาอบได้เลย หมกปลาแซลมอนค่ะ หอมมาก ชิ้นใหญ่ด้วยนะ
อืม
หมูปิ้งได้แล้วค่ะ
หมูปิ้งได้แล้วครับ อุ้
And then I have Crying Tiger too.
ย
กับข้าวมื้อเย็นทำเสร็จแล้วค่ะ หมกปลาแซลมอน แล้วก็มีหมูปิ้ง กิ๊กแอบกินไปแล้วนะเมื่อกี้ Don't bite my fingers.
อืม Ooh.
นัวไหม
Mm, mm, mm. Chewy. That's yummy. Does the salmon's chewy?
Mm-mm.
What was that?
It's probably the
Oh, sticky rice.
sticky rice.
It's like, why's the salmon taste like really soft bread?
Oh my God, Tyler, you didn't know I had sticky rice in there?
No, I thought it was just all salmon. Mm. That's really flavorful though.
อร่อยไหม
อืม
อร่อยเนาะ เป็นท้องปลาแซลมอนที่เขาที่เขาแล่มาอย่างดีนะทุกคน
อร่อยอร่อย
เนื้อเยอะมาก แล้วก็ไม่ได้มีมันเยอะขนาดนั้นนะคะ
อืม
เป็นชิ้นๆเลย
อู้ผักผักอร่อย
ผักอร่อย ผักชีลาว อืม เดี๋ยวทำยำเนื้อให้ไทเลอร์แป๊บนะคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแค่นี้เลย
อืม
ง่ายเนาะ
อืม
ดูง่ายใช่ไหม ผักชีนะคะ อันนี้เท่าที่มีนะคะ ก็ประมาณนี้ทุกคน น้ำปลา น้ำมะนาว วิวหลังบ้านยามเย็นค่ะ มาค่ะ มากินข้าวกัน วันนี้มีแจ่วพริกสดอันนี้เพื่อนทำมาให้ แล้วก็มีหมกปลาแซลมอน นัวมาก อร่อยมาก ดูพระอาทิตย์ตกดิน
อืม Flavorful อืม
แจ่วพริกสดหมูปิ้ง อันนี้หมกปลาแซลมอนใส่ผักชีลาวทุกคนใส่เยอะมากแต่ว่าหดเหลือแค่นี้
อร่อยอร่อย อืม
ข้าวเหนียวพอดีเลยค่ะทุกคน ไม่ได้แช่นานด้วย
ชอบ เจียวเพื่อนทำเอง
อือฮึ
เจียวปลาเด็กโอ้อันนี้เสียบ
อืม
The pork goes good with the จ้ำแจ่ว Mm.
หมูปิ้งกับแจ่ว
Mm. Is that normal?
อือฮึตักแจ่วมาแบบนี้ มันจะได้จ้ำง่าย
Ah, there you go. Yeah, put that over here. Mm. Thank you.
อู้
Like that? Mm.
อู้ปลาชิ้นใหญ่ๆค่ะ แซลมอน
Mm. มากินเด้อพ่อแม่พี่น้อง มากินเด้อหมอเพ่มากินเด้อพ่อแม่น้องพี่ครับ
Old Isan people like to eat sticky rice and watermelon.
You wild. What you talking about? อืม อืมขอบใจเด้อ
อืมนี่คือกิจกรรมของเราสำหรับวันนี้นะคะ เป็น vlog เล็กๆน้อยๆของพวกเราตบท้ายด้วยดินเนอร์แสนอร่อยนะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่กดเข้ามาดูคลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะ ขอลาไปกินแตงโมก่อนนะคะ บ๊ายบาย